ลูกๆวันนี้ ดรนีน่าอยู่ที่เครื่องบินสายการบินบินไปอเมริกาบอสตันแคมบริดจ์แมสซาชูเซตส์นะคะที่ฮาร์วาร์ดนะคะตอนนี้เราอยู่เครื่องบินที่เรากำลังจะบินไปอเมริกากันละเขาเขาเป็นร้านกาแฟนะคะ N Garden นาร่า นะคะเราอยู่บน Pour over Lab นะคะ The นะคะ The Pursuit of a Cup of Excellence of Coffee นี่ <laughs> มีแอร์ มีสาวแอร์เอเชีย ก็เป็นอะไรที่ <laughs> วันนี้คนแบบว่า ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากฟินดี้ด้วยฟินดี้วันนี้ สวยๆน่ารัก ได้กิน coffee cake กัน นี่เค้กกาแฟ ก็เบาๆวันนี้จัดไปสองร้อยห้าสิบมีเค้กกาแฟแล้วก็น้ำ น้ำพันเลมอน ลองทานดูลองทาน นะคะ คนเยอะไหมก็แน่นขนาดเนี้ย เยอะ เยอะมากเลย ก็ข้างล่างแบบไปอัด บรรยากาศข้างล่าง ไม่ต้องอัดแล้วเนาะ เราก็จะกิน ขึ้นเครื่องไปต่างประเทศกันนะ <laughs> หนีไทยแลนด์แล้วหนีไทยแลนด์ไปอเมริกาไปอเมริกากับแม่ปะไปทำงานไป <laughs> เพื่ออนาคตที่ดีกว่า โอเค มันเห็นไออวตาร จะได้เห็นอุโมงค์เครื่องบิน ชิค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 กิน อ๋อ เอาให้ได้เห็นอุโมงค์อ่ะ โอกาสหน้าเชียงใหม่ฮะ ชิคชิคนี่เราก็ต้องหลบอุโมงค์เพราะว่า ชิคชิคเป็น ไม่งั้นเราจะไม่เห็นอุโมงค์ ดูฮาเวียนาวาย รสชาติเป็นไงบ้าง ก็ กลมกล่อมดีนะ มันจะออกว่าเปรี้ยวๆแบบว่ารส น้ำเสาวรสอะเสาวรสมะนาวอะมันเปรี้ยวๆดิ มันร้อนด้วย เรื่องของเรื่องมันร้อนแล้วก็ มันร้อนแล้วก็คนมันเยอะ อืม วันนี้ร้อนอากาศร้อนแล้วก็คนเยอะมาก คนเครื่องบิน มีเอมีละ อุ้ย อืม เป็นนมนะ เป็นนม มีเลอะหน่อย อร่อยนะ มันเป็นกาแฟหรือว่ามันเป็นของ เม็ดอัลมอนด์ ผมหน้าที่แท้จริง ตอนนี้นะต้องช่วยตัวเองละนะ สำหรับแม่นะต้องช่วยตัวเองแหละเพราะว่า ขอความช่วยเหลือใครไม่ได้อะ เรื่องงานและเงินในประเทศไทยนะ ต้องช่วยตัวเองละ บังไหมบังไปพ่อบังไปให้ไหม บังไป พ่อพ่อถ่ายรูปให้
ร้อนไหมข้างบนร้อนไหม
เสร็จยังพ่อน้ำลายไหลแล้ว <laughs> ถ่ายเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ป่ะ เลยพ่อถ่ายรูปให้แล้ว ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากฟินดี้ขาสั้นนะสวยดิ ร้อนด้วยอากาศมันร้อน
เขาทำให้
ฮะ
ให้เหมือนอะไรนะแต่งชุดให้เหมือนแอร์เอเชีย
ใช่สาวแอร์สาวแอร์บนเครื่องบินชุดแดง โดดเด่นแหละชุดแดงเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทัวร์อเมริกากัน ไปทัวร์อเมริกา
วัน วันนี้เป็นแอร์เอเชียเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นนกแอร์
เราจะไป
วันจันทร์ต้องแบบนกแอร์ป่ะเนี่ย
เออ เรามากินต่อ รสชาติมันเป็นยังไงบ้างมันก็อร่อยดีนะเพราะมันเป็นของ เม็ดมะม่วงอ่ะ อืม
อ๋อนี่ด้านหน้า อันอันนี้ด้านหาง อันอันนี้ด้านหัวหัวเครื่องบิน
มันเขาว่าเป็น เหมือนนม นมข้นอ่ะ
คาราเมล
นมข้นคาราเมล
คาราเมล
ราคาราคาเป็นไงราคาแรงอยู่ แรงอยู่พอได้แต่ว่า เขาขายค่าสถานที่อ่ะ อืมเหมือนที่ไปกินยำพันที่หัวหินอะแก้วห้าร้อยอ่ะอ๋อเอาขายสถานที่ เดี๋ยวไปอเมริกาขึ้นเครื่องจะ เดี๋ยวแม่ไปอเมริกาขึ้นเครื่องแม่จะ อัพโหลดลง YouTube อีก ไปทำงานทำงานหาตังค์หาเงินล้านก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะ บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้แหละนะ
ไม่บอกต้องอะไรเลย
ทึกทึกทึก
มีผักชีด้วยเลยดิ
พ่ออร่อยดิพ่อกินมาพ่อแม่เหรอ พ่อเขากลัวเขาไม่กล้าถอดหน้ากาก พ่อกินเนี่ยกินได้ไม่หมด อืมหัวหัวเครื่องบินก็ หัวเครื่องบินไอ้เครื่องบินนั่งมาแล้วลงภูเก็ต ลงภูเก็ตตอนที่ไปเที่ยว ถ้าอยู่บน <coughs> ไม่ได้ <coughs> มีเรือ ข้างล่าง ถ้าเป็นเรือต้องร้องไททานิก
คนเลย
ย้ายประเทศไม่อยู่เมืองไทยย้ายประเทศไปอยู่เมืองนอกแม่ด็อกเตอร์แล้วเรื่องนี้น่าย้ายไปอยู่เมืองนอกไปอยู่อเมริกาไปทำงาน เงินเดือนเดือนละล้าน <laughs> คนจะรวยช่วยไม่ได้ ไปละ bye bye Thailand no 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 แบบไม่ไหวแล้วประเทศไทย อืม เดี๋ยวก็หมดละ ก็ไลฟ์
เรื่องเท
มีเป้าหมายในการลดน้ำหนักอย่างไร เต้นมั่งออกกำลังกายมั่ง อ๋ออิ่มแล้ววันนี้ไม่กินละอืม อร่อยดีนะ มันเป็นเม็ดแซลมอนอร่อยดี ถ้ามาที่นี่ต้อง ขึ้นขึ้นเครื่องบินนี่ต้องจ่ายเงินซื้ออาหารก่อนไม่งั้นขึ้นเครื่องไม่ได้นะจ๊ะ อืม ชอบเที่ยวไงวันนี้ไม่พามาจัดการตาบนเครื่องบินแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปบินจริงกันไปเมืองนอก อืมเคยมากเคย มันก็มีคนกดทักแม่ว่าหน้าพี่คนนี้เหมือนนักแสดง ทักแม่ว่าหน้าเหมือนนักแสดงเลยอืม เจอเท่านั้นนะขอบคุณมาก สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe คลิปวิดีโอ YouTube หมอนีน่าแม่นๆขอบคุณขอบคุณค่ะ <laughs> ตลกตลกขำๆไม่มีอะไร เมื่อวานพ่อแซว เมื่อวานพ่อแซวบอกว่าจะมีเสียที่ไหนมาจ้างแม่ไปห้าแสนแม่บอกว่าแม่พูดเล่น เป็นรายการไม่ใช่จริงจังหรอกสนุกสนุกพูดตาม จ๊ะอาสยามที่เขาบอกว่าเสียจ้างชงเหล้าห้าแสน มันเป็นกระแส ใครก็จะมาจ้างแม่ห้าแสนไปชงเหล้าบ้าเปล่าไม่มีหรอก พูดจะเป็นกระแสจ๊ะอาสยาม มันเป็นข่าว เนาะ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  โอเคนะ บาย ไปก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะมา อัปเดตสวยๆชุดสวยๆ มาอัปเดต จะไป คนจะรวยช่วยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยเลย ช่วยตัวเอง <laughs> บาย